นี่คือ Capital เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ ยิมของฝรั่งนะ มีแต่ในนี้มีแต่คนฝรั่ง แต่มีแค่คนไทย ครูคนไทยหนึ่งเดียวในนี้นะครับอืม
เราต้องเห็นอกเห็นใจกับเพื่อนร่วมงาน
ครับพี่
ไม่ใช่ว่าเห็นตัวเองอย่างเดียวแต่ไม่เห็นใจเพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆบางครั้งมันก็อยู่กันไม่ได้ อยากจะให้สอนศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวให้กับผู้หญิงให้เยอะๆ
He told me he's gonna train me and try to challenge you.
เอา
<laughs> Good luck with that. อืมอืมไอ้ไอ้ไอ้นี่เพิ่งดูรายการ ONE Championship นะครับ เห็นตะวันฉายเนาะรถถังจิตเมืองนนท์แสนชัยเนาะโห ตอนนี้ ONE Championship ดังมากเลยถือโอกาสนะ อยากเรียนมวย อยากเรียนมวยไทย นี่คือ Capital เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ ยิมของฝรั่งนะ มีแต่ในนี้มีแต่คนฝรั่ง แต่มีแค่คนไทย ครูคนไทยหนึ่งเดียวในนี้นะครับ วันนี้เขื่อนก็เลยถือโอกาส เฮ้ย พี่พี่ช่วยหน่อยเขื่อนอยากเรียนอยากไปต่อย ONE Championship สักครั้งในชีวิตเนาะเออช่วยหน่อยเอออยากเรียนซะหน่อยมาจับท่าทางแล้วก็อาจจะแอบถามประวัติเล็กๆน้อยๆของพี่เขาตามสไตล์ช่อง ThaiAmericanDream นะครับผม โอเค คิดว่าพี่เขารออยู่แล้วแหละ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะทำให้เขื่อนจาก basic beginner เนาะคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่จะไปสู้กับพี่ๆตะวันฉายรถถังได้หรือเปล่าไป let's go อืมอืมอืมสวัสดีครับครูสวัสดีครับครูโรเจอร์โอ้โห
อ้าวสวัสดีครับเพื่อน ครับผมครับครับ
เม่ครูมวยที่บอกไปดังที่สุดในอเมริกา
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
มวยไทยเอาแนะนำแนะนำคร่าวๆหน่อยครับครู
ครับอ่าสวัสดีครับผมอ่าครูโรเจอร์นะครับในนามไอ้ที่นี่เขาจะเรียกกันว่าครูโรเจอร์เพราะว่าถ้าพูดเป็นภาษาไทยเนี่ยชื่อจริงๆเนี่ยผมชื่อสงบซึ่งซึ่งอ่าฮะก็
อ่า นี่คือชื่อนี่คือที่มาเลยชื่อสงบ
ใช่ งองูงองูเขาเรียกไม่เป็นเราชอบในสไตล์ของโรเจอร์เฟเดอเรอร์
อ่า
อ่าฮะครับ ผมก็เลยตั้งชื่อโรเจอร์นี่สุดยอดเลยดีแล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคือเขาเขาจะคุย
<laughs>
แล้วก็เรียกนามขานก็คือครูโรเจอร์มาตลอด
อืม เอาแล้วแล้วฝรั่งเรียกครูได้เหรอครูโรเจอร์หรือว่าเขาเรียกแค่โรเจอร์
ครับ อ่าเขาเรียกครูครับครูนำหน้าเลย
อ๋อครูเลยนะเป็นครูเลยนะ
ครับครูโรเจอร์นำหน้าเลยคำว่าครูนี่คือเหมือนกับว่าเราเราได้สอนได้อะไรต่างๆเขาเพราะการสอนมวยไทยเนี่ยเขาถามว่าทำไมครูคืออะไร
อ่า
คือเราเรียนรู้เราสอนเขาตลอดสอนหมดทุกอย่าง
อืมก็เหมือนเขื่อนก็คือสอนคำไทยไปด้วยนะ
อ่า ครับ คำไทยไปด้วย
ครูนู่นนี่นั่นก็แปลว่า
ครับ
teacher อะไรก็ว่าไปถูกไหมพี่เดี๋ยวดูรอบๆเนาะแล้วให้ครูให้ครูโชว์แม่ไม้มวยไทยสอนสักนิดแล้วก็เดี๋ยวไปเจาะประวัติพี่โรเจอร์กันไป
ใช่ครับใช่ครับ ได้เลยครับได้ครับ โอเคโอเค อ่า
let's go
โอเคครับเชิญเลยครับ
โอเค ตอนนี้นี่อย่างที่บอกนี่เราเข้ามาอยู่ตรง
ครับ
อันนี้อะไรในริงเนาะ
ครับนี่คือในริงไอ้ที่
ในใน สนามมวยจริงๆเลยไหมพี่
สนามมวยถูกต้องครับ
สนามมวยนี่ได้รับเกียรตินะเพราะว่านี่ต่อยมวยไม่เป็นเลยพี่ครั้งแรกมาต่อยมวยครั้งแรกเลย
อ่าฮะ อ๋อ <laughs> ไม่มีปัญหา
ให้ให้พี่โรเจอร์สอน basic หน่อยดีกว่าให้ครูโรเจอร์สอน basic อ่ะ
ครับครับ อ่าฮะ
ตั้งแต่แรกเลยอ่ะทำทำยังไงบ้าง
อ่าทุกครั้งมาเรียนมวยมันก็คล้ายๆกับศิลปะกีฬาทั่วๆไปก็คือต้องมีการ
อ่า
stretching
อ่า
มีการเหยียดยืดกล้ามเนื้อ
อ่านี่ทำตามไปเลยนะทำตามไปเลยอ่ะ
กล้ามอ่า stretching ยืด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  เหยียดไปทางซ้ายฟัน เหมือน จับจับโชว์ เอาเข่าแนบไปที่ไปเลย ไปเลยเข่า
ผมว่าเลยผม
ไปเลยเข่า โทษนิดนึง cross จับจับ cross ก็คือการแย็บ แย็บไปข้างหน้าคือหมัดหน้าหมัดซ้ายแย็บข้างหน้าขวาต้องตั้งการ์ดอยู่ตลอด ตั้ง โน้มตัวให้อยู่ไม่งอตัวไปแย็บ ไป cross เสร็จแล้วฟันศอกให้มันเข้านั่นก่อน อ่าโอเคมาแทงเข่ามา นี่แทงเข่ามา โดยไม่หยุดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่ธรรมดาขออีกข้างเลยขออีกข้างขออีกข้างอือ
โอ้โห เล็บเล็บ
ไม่เป็นไรหนึ่ง
ไม่เป็นไร
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่
โอ้ โอ้ my god โอ้เมื่อกี้ exercise เหงื่อท่วมเหงื่อท่วมอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ถือว่าแห้งแล้วแต่เมื่อกี้แบบโอ้โหเล่นครูโรเจอร์เล่นสน่วมเลยนะ
อ่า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  เออ
จะหยุดจะหยุดพักหน่อยไหมครูโรเจอร์ก็
โอ้กำลังมันกำลังมัน
มาต่อต่อต่อ เพื่อนขอถามประวัติพี่โรเจอร์ดีกว่ามา
ได้ครับ
ประวัติตั้งแต่อยู่ไทยเลยว่ะพี่โรเจอร์เป็นคนที่ไหนอะไรยังไงพี่
อ่า จริงๆนะบ้านเกิดก็คืออยู่เอ่อคนน่านเป็นคนน่านเป็นคนภาคเหนือ
อืมคนเหนือเหรอ
อ๋อเหนือแต่กะ <laughs> ครับ
<laughs> เหนือแต่เหนือแต่อู้เมืองได้ตอนนะ
อู้เมืองได้ปกติ ถ้าประวัติเรื่องของการชกมวยโอ้ยพี่เริ่มชกมาตั้งแต่แปดขวบอ่ะอ่าฮะ
อืม โอ้ก็คือเหมือนที่บ้านเป็น
คือไม่ไม่มีค่ายมวยไม่มีอะไรคือ
มวยหรือเปล่าหรือว่า อ๋อไม่มีแต่ว่า
มันเหมือนกับว่าคนในพื้นพื้นเพพื้นถิ่นเนี่ยเขาคิดง่ายๆว่าถ้าใครมีลูกเป็นผู้ชายเนี่ยแล้วไม่เคยขึ้นเวทีเลยเนี่ยไอ้นี่มันไม่ใช่ผู้ชายแท้
อ่าคือความคิดสมัยนั้นแล้วก็แบบว่าแล้วก็
ออกประมาณนั้น สมัยนั้นถูกต้องครับ
คนที่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ประกอบกับเราเนี่ยเราชอบศิลปะการต่อสู้อยู่แล้วอ่าซึ่งมันไม่ไม่เป็นอุปสรรคหรอกที่จะเป็นอย่างนั้นนะเลยแอบไปชกนะอ่า
อืมครับผม ครับผม <laughs> อ๋อก็คือแอบไปชกเลย
ถูกต้องครับแอบพ่อกับแม่ไปชกพาเพื่อนไปเนี่ยปั่นจักรยานไปด้วยนะโอ้ไอแถวบ้านนอกเนาะแล้วชกครั้งแรกรู้สึกว่าค่าตัวได้หกสิบบาท
พ่อแม่ไม่รู้ ครับผม
<laughs> แต่มีความสุข
ก็แค่ขึ้นชกไม่ต้องชนะชนะหรือชนะไม่ต้อง
ชนะครับชนะด้วยอ่ายกแรกชนะแล้วโอ้ยได้เลยอ่าฮะ
อ๋อดี ดีเออ มีชื่อไหมตอนนั้นมีชื่อในวงการมวยยัง
อ่าฮะ อ่าชื่อวงการมวยก็คือเริ่มเริ่มตั้งชื่อแล้วก็มีอย่างนั้นก็คือขวัญชัยชอกันช่าง อ่า
โอ้ยชอกันช่างเว้ยมาจากไหนชอกันช่าง
อ่าแถวแถวทางเหนือแต่เป็นมวยภูธร
อ่าอ่าเราก็ชกมาเรื่อยๆวัยรุ่นก็ยังชกอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับชกอยู่เรื่อยๆก็ตอนมัธยมอะไรต่างๆเราก็ชกเป็นด้วยตัวเองแล้วก็ชกในนามของโรงเรียนอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อ่า
อ่าไปด้วยครับอ่าฮะก็คือเมืองไทยเนี่ยคือมันชกเนี่ยบ้านเราเนี่ยมันไม่เหมือนไม่ไม่แบ่งแยกเหมือนกับไอ้ที่อเมริกาใช่ไหม
อืม อ่าครับผม
ที่เมืองไทยเนี่ยคือถ้าชกไฟต์แรกก็ถือว่าเป็น
record เลยเออ
professional ไปเลย
อ่า
เด็กก็
อ่า
professional
เอาจริงเหรอ
แต่ที่นี่นะคือเป็น smoker fighting smoker fighting ก็คือพวกที่ทดลองมา
อ๋อเขาเรียก smoker fighting
อ่า อ่า smoker fighting ก็คือเหมือนเหมือนกับพวกที่มาเริ่มจากศูนย์ในการเรียนรู้มวยไทย เสร็จแล้วก็มา
อื ม
มาแชร์มา test กันว่าใครที่จะ
ครับพี่ อืม
มีการพัฒนาฝีมือขึ้นได้ นี่คือ
อืม
เลเวลศูนย์เลยนะ มาถึงหนึ่งเสร็จแล้วก็มี
อืม ครับพี่
เอเวนเจอร์ เอเวนเจอร์คือพวกที่ชกประมาณสามถึงแปดครั้งเป็นต้นไปเนี่ยเขาก็มาชกแบบนี้
อืมอืม อืม
แล้วมวยที่นี่ไม่มีค่าตัวนะครับ ซื้อชกนะที่อเมริกาเนี่ยนะ แต่บ้านเราเนี่ยได้ค่าตัวตั้งแต่อย่างที่พี่บอกพี่เริ่มแปดขวบพี่ได้หกสิบ้บาทแล้ว
โอ
นี่คือแชมป์แล้วนะก็ที่นี่ถึงบอกว่าโอ้ถ้าเขาเอาจริงเอาจังเรื่องมวยปุ๊บเนี่ยเขาโอ้โหจริงจังมาก
เพราะว่าเขาต้องจ่ายเขาต้องเสียเยอะแล้วก็เออนู่นน
อ่ะ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
คือผมว่าคนเล่นมวยที่นี่ก็
ลงทุน
ก็ต้องลงทุน
ลงทุน
อื
ใช่ใช่เขายอมที่จะเสียเพื่อสุขภาพอ่ะหลังจากนั้นคือไปทำงานเออไปเรียนต่อที่ไอ้ปริญญาตรีที่อุตรดิตถ์ใช่ไหมเรียนคือเรานี่ชอบสายกีฬาอยู่แล้ว
ม อืม
อ่าพี่ก็เลยลงเรียนของสายพละศึกษา
อ่าเรียนมาแล้วศึกษาเล่นทุกอย่างอืม
อ่าเราเป็นแนวพละศึกษา อ่าจะจะรู้ทุกอย่างแต่คือเด่นคือในในเรื่องของมวย
อืม
อ่าฮะ เพราะหลังจากที่เรียนที่นั่นจนจบก็เป็นครูสอนที่นั่นเลยเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์อยู่ที่อุตรดิตถ์
อ่าราชภัฏเลยนะโอ้โหโอเคครับผมอืม
ครับผมอ่าฮะอยู่นั่นก็สิบปีอะชีวิตมันพกผันทำไมถึงมาอยู่นี่ได้ใช่ไหม
สอนมานานเหมือนกัน ใช่
เรียนเอ่อทำงานที่นั่นสิบปีก็บางครั้งมันชีวิตมันจำเจ
อ่าเหมือนเราเริ่มรู้สึก
อ่าจำเจคือการทำงานถูกต้องครับคือเราอยากท้าทายในชีวิตใหม่ๆที่
จำเจละเบื่อละอะไรอย่างเงี้ยอืม อืม
อยากจะไอมาอผจญภัยในชีวิตต่างแดนบ้างไง
ครับพี่อ่า
ก็เลยนึกถึงเพื่อนคนหนึ่ง อ่าฮะเพื่อนเอ่อชื่อเพื่อนโยแหละนะ
ครับผมครับผม
อ่าเขามาอยู่ที่เนี่ยตั้งแต่เรียนจบปตรีอ่าฮะแล้วบินมาแล้วไม่เคยกลับบ้านเลยแล้วก็เขาก็มาได้ดิบได้ที่เอ่อ
อ่า อืม
ทำงานจนมีร้านอาหารมีอะไรต่างๆอยู่ที่นี่
อ่าคือเราเห็นเขาแหละเราเห็น่เขาเขาก็เลยชวนมา
อ่า ใช ใช่ใช่ก็เลย ชิอืมมันไม่ได้ชวนนะเราเนี่ยแหละ
หรือว่าเรา
<laughs> เราอยากมา
<laughs>
สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา
เราอยากผจญภัยในชีวิตต่างแดนไง
ก็คือถึงเวลาแล้วแหละ
เลยโทรหาเลยเออโทรหาเฮ้ยเป็นไงเพื่อนๆเอออยากเออมาใช้ชีวิตที่นี่เป็นอะไรยังไงบ้างยังไงบ้างเขาก็บอก
อ่าถึงเวลาละอ่า เออครับผม
คิดดีแล้วเหรอเพื่อน
<laughs>
<laughs> แล้วเจอคำนี้เราเป็นไงฟอฟอไหม
อ่า เพราะว่าเขามาอยู่ใหม่ๆเนี่ยเขาเขาเหมือนกับว่าผจญภัยในด้วยตัวเองโดยไม่มีใครที่จะช่วยเหลือเขาเลยไงเขาก็จะเจอปัญหาและอุปสรรคเยอะมากกว่าเรา
อืม ครับผม ครับผมครับผม
ก็เลยถามอย่างนี้คิดดีแล้วเพื่อน โอ้ยคิดดีแล้ว
อ่า
อ่าถึงอยากจะมาเพราะผจญภัยมันดีแล้วอีกอย่างคือมีอย่างน้อยก็มีเพื่อนใช่ไหมเป็นตัวนำทาง
อื ม
ก็มาที่นี่ปุ๊บแรกๆอ่ะเราไม่ได้ไปเออเรื่องเข้าในค่ายมวยเลย อ่า
อืมก็ก็ทำมาทำอะไรก่อนนะถึงอเมริกาละ
อ่า มาทำร้านอาหาร
ก็คือทำร้านอาหารเนาะเออ
นะ ถูกต้องครับมันถ้ามาจากเมืองไทยปุ๊บไม่รู้
ก็ร้านเพื่อนอะไรอย่างนี้หรือว่าเออ
จะเริ่มต้น อ่าเริ่มต้นจากร้านเพื่อนนะไปช่วยเพื่อนอ่ากินกุ้งกินข้าวอะไรต่างๆไป
อื มช่วยเพื่อน ครับผม
อ่าแล้วก็หนักเอาเบาสู้ทำต้องทำทุกอย่าง
อืมอืม
จากเราเนี่ยเคยเป็นครูสอนในมหาวิทยาลัยต้องชี้นิ้วบอกอะไรต่างๆต้องพูดอย่างเดียวใช่ไหม
ครับ <laughs> อ่าเข้าใจเข้าใจ
พอมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยเราต้อง
อืมอืม
โอ้โหทำอะไรด้วย
ครับผม
ไอ้ทำทุกอย่างที่
อืม
อ่าต้องต้องทำเหมือนกับคนอื่น
เข้าใจเข้าใจ
อ่าเริ่มจากศูนย์เหมือนกัน
อืมตอนมานี่เราปรับตัวยากไหมพี่
อย่างที่บอกเนี่ยมีมีเพื่อนเป็นเป็นฐานที่จะคอยแนะนำและช่วยเหลือนะ
อืมครับผม
อ่าเราเราก็ดีกว่าเขาหน่อยหนึ่งแต่การปรับตัวก็เป็นเรื่องปกติเพราะเราทำใจมาตั้งแต่เมืองไทยแล้วไง
อืมอืม
มายังไงเราก็ต้องเจอปัญหาและอุปสรรค
โอ้ก็อันนี้อะไรนะไอ้ลูกศิษย์คนนั้นชื่อชื่ออะไรนะพี่เอาเอาเอา
อ่าชื่ออามีนบาราฟิก
อามีนบาราฟิตนะโอ้โหอันนั้นคือแชมป์
ครับอ่าฮะ เป็นแชมป์อ่าครับครับ
ทั่ว ทั่วอเมริกาแล้วก็ไปแข่งที่นู่นที่นี่อีกอืม
ทั่วอเมริกาแล้วก็เป็นแข่งอาหารระดับ
KruRoger พี่โรเจอร์เนี่ย
ครับ
ฝรั่งหมดเลย
โอ้ก็จะว่าอย่างนั้นก็ว่าได้แต่ก็คือมี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือฝรั่งอยู่แล้วไง
ที่มาเรียนเนาะที่มาเรียนเห็นเห็นแวบๆที่คลาสเนี่ยก็เห็นแต่ฝรั่งเนาะ
ที่มาเรียน ใช่ครับใช่ครับ อ่าฮะ
มีคนไทยบ้างไหมหรือว่า
โอ้น้อยมากเป็นคนไทยน้อยมากก็คือบางครั้งเนี่ย
น้อยมากอืม
คำพูดอยากเรียนอย่างเดียวแต่เขาไม่ได้ลงมือปฏิบัติไงมันไม่เหมือนฝรั่งไง
เฮ้ย
เขาอยากแล้วเขามาเลย <laughs> เขาอยากแล้วก็มาเลย
KruRoger คิดว่าไงถึงทำไมอยู่ๆฝรั่งก็มาชอบมวยไทย
มันก็มีส่วนในเรื่องของออนไลน์อย่างหนึ่งนะคือเหมือนกีฬาณตอนนี้อะคือศิลปะการต่อสู้
อืม ครับ
เราพูดได้เต็มปากเลยว่าศิลปะการต่อสู้แบบยืนสู้
อ่า
อ่าแบบยืนสู้ก็คือ stand fighting เนี่ยดีที่สุดของโลกก็คือมวยไทยครับ
อันนี้ไม่นับแบบ <coughs> ไม่นับจิงเจซูหรือว่าแบบ
คิกบ็อกซิ่งอะไรยืนสู้
เออไม่ไม่นับที่ที่แบบ
อันนั้นคือ
อ่าปั้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่า
อ่าแบบ stand fighting อ่ะอ่า
อืม
ยืนสู้เนี่ย
ยืนสู้เดี่ยวๆเนี่ยเราดีสุดเลย
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ยู เอฟ ซี เอ็ม เอ็ม เอ ที่
เออ
ชกในรายการใหญ่ๆของของโลกตอนนี้คือ
ครับพี่
ถ้านักมวยคนไหนที่ไม่รู้และไอ้ทักษะศิลปะการยืนสู้ของมวยไทยเนี่ย
อืม
จะเป็นจุดบอดทันทีนี่คือเป็นจุดเด่นของมวยไทยก็อย่างอย่างที่บอกว่าออนไลน์นะปัจจุบันนี้มันดีตรงที่ว่าเห็นรายการ ONE ลุมพินี
ครับพี่
ONE Championship ตอนนี้ใช่ไหมครับ
อ่าวันแชมเปี้ยนชิพใช่ใช่ใช่ที่นั่นดังอยู่
ครับรายการ ONE Championship ตอนนี้คือ
อืม
บูมขนาดที่ว่าคนดู รายการกีฬาระดับ top สิบ ก็คือ ONE ลุมพินีเออ ONE Championship อยู่อันดับสี่นะ top สี่
อันดับที่สี่
อันดับสี่ของโลกครับ
โอ้โห
ยู เอฟ ซี ในอันดับเจ็ดอันดับเก้านะครับ
อายุ จริงเหรอ
ยู เอฟ ซี ลองไปดูในรายการในในในตอนนี้เลย
เราไปดู โอ้โห
เป็นอย่างนั้น
คือตอนนี้ ONE Championship แซงหน้า ยู เอฟซี
แซงไปแล้วครับ
โอ้โห
ครับเราพัฒนามวยไทยไปได้แน่
แล้วลูกศิษย์ที่ของพี่โรเจอร์ที่อยู่นี่เขาอยากไปต่อยไหม
ๆใช่ครับความใฝ่ฝันเขา
ก็คือความฝันสุดท้ายของคือเป็น
ใช่
ONE Championship
ใช่ครับใช่ครับรายการความใฝ่ฝันของเขาหน้าตอนนี้คือที่อเมริกา
อื มโห ก็คือไม่ใช่ยู เอฟ ซี ไม่ใช่อะไรด้วยแต่เป็น ONE Championship
ยู เอฟ ซี มันคือเป็นเอ่อ martial art เป็นไม่ใช่ศิลปะการต่อสู้แบบมวยไทย
เออเออ คนละแบบ
คนละแบบครับ
คนละแบบ
ยู เอฟ ซี ก็คือมันทุกอย่างที่มันจะ mix รวมกันหมด
อืมอืมอันนี้ก็ยิมยิมค่ายมวยนี่ที่เราอยู่นี่คือ Capital เอ็ม เอ็ม เอ
Capital เอ็มเอ็มเอ
ชื่อว่าอันนี้เป็นยิมฝรั่ง
อเล็กซานเดรียครับยิมของฝรั่งมันมีทั้งหมดห้าสาขาเนี่ย
สอน อ๋อห้าสาขาแถวนี้
อ่าที่นี่ก็เป็นสาขาใหญ่ที่สุดครับ
ครูโรเจอร์ก็สอนที่นี่มานานละ
ครับก็ก็มาช่วยแจมลูกศิษย์อย่างที่บอกเนี่ยคือมีอ่าอามีนบาราฟิกที่เป็นแชมป์เนี่ยนะเขาจะดูแลบริหาร
ตั้งแต่แรก อืม ครับครับผม
อ่าเรื่องเฉพาะเกี่ยวกับมวยไทยเพราะเขามีหลากหลายศิลปะการต่อสู้ใช่ไหม
อืม อืม
โดยเฉพาะ แล้วแคปิตอลนี่คือส่วนใหญ่คือเขาอ่า รอบอ่าบริเวณ
ครับพี่
สามรัฐเนี่ยเขาจะรู้จักกันดีว่ามวยไทยนะ
อืมมาคือมวยไทยที่นี่อ๋อเป็นครูโรเจอร์สอนที่นี่สอนแค่มวยไทยไหมหรือว่ามีอย่างอื่นด้วยศิลปะอื่น
มาจากไหนครูโรเจอร์ <laughs> อ่าหลากหลายครับหลากหลายก็คือมียูดิสุ
ก็คือมีอะไรบ้างพี่
เอ็ม เอ็มเอ
อ่า
Bodyweight
แต่ได้ข่าวว่ามีจิม
ใช่เลยครับนี่
ที่เป็นจิมมวยไทยเลยของคนไทยเลย
เป็นเรียวมวยไทยเลยไอ้ที่เพิ่งเปิดเอ่อยิมมาได้แค่สองปีที่ที่ผ่านมา
อ่าครับผม อ๋อก็คือช่วงโควิดป่ะ
เพิ่ง ครบรอบสองปีใช่ครับ
อืม
แล้วก็เอ่อเป็นครูคนไทยเลย
ครับพี่
อ่าฮะครูชนเขาก็ชวนเราอะนะได้มาอ่าทำยิมอะไรต่างๆไหมพี่บอกโอ้พี่ก็อ่าบอกครูชนจัดการเลยครูชนนี่สุดยอดแล้ว
<laughs> โอ้
แล้วเขาเก่งครับเก่งก็
<laughs> เก่งมากนะ
จนเนี้ยจนจะพัดจะผูมาสมาชิกเนี่ยเกือบสามร้อยอ่ะครับแล้วก็
สามร้อยคนที่มาเรียนมวยไทย
ใช่ใช่ครับ
คือยิมนั้นชื่ออะไรก่อน
เป็นเรียวมวยไทยครับ
ชื่ออะไรนะพี่
The Little Giant มวยไทย
Leader Giant มวยไทยอืม
ครับอันนี้คือเป็นเดือนถึงสองเดือนข้างหน้าเนี่ยห้องแถวแบบเล็กๆเนี่ยนะครับจากสมาชิกเกือบสามร้อยคนเนี่ย
อืม ตอนนี้สมาชิกสามร้อย
จะเป็นสมาชิกเอ่อเป็นยิมใหญ่ใหญ่กว่าเดิมอีกสามเท่าตัว
ใหญ่เท่านี้เลยไหมแคปิตอลมาเม
คิดว่าประมาณนั้นนะครับมีเวทีมวยอะไรต่างๆครบทุกอย่าง
โอ้โหก็คือ คำถามต่อไปอยู่อเมริกาเนาะมาสิบกว่าปีอะพี่เออตอนนั้นก็เป็นครูเป็นอะไรมา
ครับใช่ครับ ครับ
เรามีมีอุปสรรคอะไรในในชีวิตบ้างไหมหรือว่ามีช่วงเวลาที่เราท้อบ้างไหม
ครับ มันเป็นเรื่องปกติเนาะของเอ่อของเราเนี่ยคือมาทำงานอยู่ไกลบ้านอ่าอันดับแรกก็คือ
อืม อืม
มีความรู้สึกคือคิดถึงบ้าน
อ่า
อ่าอยากกลับบ้านบ้าง
เออเออ
แต่ยังดีที่เราเรายังมีมีทางออกก็คือ สภาวะนี้คือมันเป็นโลกออนไลน์นะ
อ่าเราคุย
เราก็ Skype บ้างยู YouTube ออนไลน์ต่างๆ
ออนไลน์ไปเออ เออ
คุยกับเพื่อน คุยกับญาติญาติครอบครัว ที่อยู่ที่เนี่ยก็คือมันมันก็มีทั้งอุปสรรคอะไรหลาย ๆ อย่างแหละ
อืม
ไม่ว่าเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของการดำเนินชีวิต
ครับพี่
อ่าร้านอาหารก็ยิ่งแล้วเราทำงานกับคนต่างชาติอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันก็มีปัญหามีอะไรต่างๆบ้าง
อืม
อืมทุกสิ่งทุกอย่างมันมันจะเป็นมันจะไปได้ได้สวยจะไปได้ดีก็คืออยู่ที่อ่าเราเนี่ยต้องมีความอดทน เราต้องเห็นอกเห็นใจกับเพื่อนร่วมงาน
อืมอืม ครับพี่
ไม่ใช่ว่าเห็นเห็นใจตัวเองอย่างเดียวแต่ไม่
อ่าอ่า
อ่าไม่เห็นใจเพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆบางครั้งมันก็อยู่กันไม่ได้ อีกอย่างนึงคือคนที่มาอยู่ที่นี่อ่ะอ่าเมื่อวานรู้สึกว่าไปเจอกับป้าคนหนึ่งที่เป็นคนไทย เขารู้ว่าเราสอนมวยเขารู้สึกโอ้อยากคุยกับเรื่องนี้มากเลยบอก
เออ
อยากจะให้สอนศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวให้กับผู้หญิงให้เยอะๆ
อื
โดยเฉพาะหญิงเอเชียอะไรประมาณนั้นไอเรารู้สึกโอ้เออมันมันจริงๆนะก็คืออยากจะฝากฝังว่าน้องๆเออไม่ว่าน้องผู้หญิงน้องอะไรต่างๆเนี่ยคือถ้าเรามีมีโอกาสที่จะได้ศึกษาได้เรียนในศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัว
ม อ่า ก็ทำ
ดูแลเรื่องของสุขภาพตัวเอง
อืม
ควรที่จะทำ
อืม
ก็เมื่อเอาครับ
คือไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายมามาเล่นมวยไทยก็หนึ่งคือออกกำลังกายแน่นอนเนาะสุขภาพดี
สุขภาพ ได้เพื่อน
ได้เพื่อน
ครับ
สามคือได้ศิลปะป้องกันตัวเผื่อ
ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวอ่า
เผื่อมีอะไรที่แบบเราไม่คาดคิดอะไรอย่างนี้
มีอะไร ใช่ครับ
เอาฝากช่องเล็กๆน้อยๆไหมมีมีช่องด้วยนะ
อ่ามีช่อง YouTube ก็ครูโรเจอร์มวยไทย
อ่าครูโรเจอร์นะครับผม
ครับ อ่าชื่อเดียวกันเลยนะครับของของ
เออ
Instagram ก็ที่เดียวกัน
อ่า YouTube ไอ
ครับ
จี เหมือนกันเลยครูโรเจอร์ไปฝึกไปตามกันได้นะไปไปช่วยกัน
ครับใช่ครับ
sub ครูโรเจอร์กันเยอะๆแล้วก็ใครอยากเรียนติดต่อครูโรเจอร์ได้เลยในทาง Instagram เนาะ
ครับ ยินดีครับ
direct message ไปได้เลย
ได้ครับ ได้ครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณพี่โรเจอร์อีกรอบนึงนะครับผมโหวันนี้นวดนวดกันแบบเฮ้ย
ครับด้วยความยินดีครับ <laughs>
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้ขึ้นชกให้ได้นะครับ
อยากอีกอ่ะอยากอีกอ่ะเออขึ้นชกขึ้นชกเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นชกให้ได้อ่า อ่า
เดี๋ยว
next time อ่า
next time นะเดี๋ยวมาเรียนกับพี่โรเจอร์แน่นอนแล้วก็
ได้ครับ ครับ Little Giant มวยไทย
ได้ฝากติดตาม Little Giant อาจจะไปสัมภาษณ์ Little Giant แล้วเขื่อนก็ไม่พลาดแน่นอนถือว่า
ครับครับ ครับ
จริงๆชอบชอบออกกำลังกายอยู่แล้วชอบต่อยมวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะได้อืม
โอ้ดีเลยครับ สุขภาพ
One,
โอ้โห
knockout, knockout.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Here we are here with champion, right? Can you introduce yourself?
Yes, uh, my name my name is Amin Balafrik. I'm a two-time world champion, couple champions in here in the U S, like uh, North American champion and uh, at one thirty-five.
Oh wow, too many champions.
Uh,
<laughs>
you know, I don't know. There is more people. Yeah.
How long have you um done Muay Thai?
I've been doing Muay Thai since I was fourteen. I'm thirty-one years now. So I've been doing Muay Thai when I was back home in Morocco.
Oh, okay.
Then I moved here.
Mm-hmm.
It's the same. It's another American dream. So I moved here to U
Yeah. <laughs>
S and uh, yeah, I moved here to U S twenty twelve, I believe. Uh, then I met KruRoger and started with him Muay Thai.
Yeah. Yeah. He told he told me you were you are the like the best student, like the best Muay Thai student.
Yeah. Uh, I don't know about that because he doesn't.
<laughs>
<laughs> I don't know if I'm his best student.
One of the best.
Yeah, I don't know if I'm his best student because he always beat me up in training.
One of the best. Yeah.
But yeah,
Oh, really?
yeah, but
Even though you are a champion.
yeah, well, he that's that's why I'm champion because he always beat me up. Because if he was nice, easy, sabai, sabai, I would not be that good, you know.
Ah, <laughs> yeah, yeah, yeah. Oh, I, I, I knew it because like only ten minutes sparring, kind of like, you know, pa- uh,
And you die, right?
I almost die, man. It's like,
Yeah, that's.
keep going, keep going.
Imagine we do that every time we have a fight or we don't have a fight.
<laughs>
We do that at least two hours, three hours a day, morning and night, every day.
Yeah.
It's nonstop.
Non-stop. Oh my gosh.
Morning and night. I will.
Oh,
He will drive here in the morning. We start at seven a m and we train every day.
yeah.
That's how he prepared me. I'm, I'm, I'm I would say I'm blessed and I'm lucky to have him with me because I I have Thailand here. Like Americans, they will go to Thailand to practice Muay Thai.
Oh, that's a good word. Yeah. Yeah.
I don't need to go to Thailand. Thailand is here. That's how I felt. So,
Oh my gosh.
and he he really worked with me Muay Thai, not only how to fight, how to punch and kick. It's it's more about the, the respect, the culture of Thai, and
Yeah.
and I'm I'm in love with Thailand, man, just because of him. You know, it's all the cultural, everything about
You know, you said the same thing as him.
it. Yeah.
He's like, you know, he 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 didn't only teach Muay Thai. He he taught like he teach all the aspects of like Thai culture and and
Yes. Yes. Yes.
and you know, and he's really proud of you.
Well, that's that's.
So,
I think that's what is what is Muay Thai about, and and that's what I learned from him most.
yeah,
It's not only about anyone can teach you how to punch and kick, but not everyone can teach you how to live by it.
yeah, yeah.
So he does teach teach you how to live by it, and and doesn't teach you, like I say, doesn't teach you only how to throw a strike or to win a fight.
Oh, yeah,
He teach you also how to to live by by that fight.
yeah,
He teach you also how to live by the style.
yeah. Sure, yeah.
It's a, it's a style. He showed me the respect of Thai. I I know all, all almost all the Thai culture because of him, you know.
As a Thai person, you know, I just had a goosebumps.
And uh, yeah,
It's real. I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 'm I'm really proud.
yeah.
I'm you know really proud.
I know you should be proud because when you have somebody like him here and telling people about Thai culture is is a big thing.
Yeah, I'm you know yeah.
Like I, I already go to Thailand now every year because of him. Like if it wasn't him, I would not go to Thailand. Like seriously.
Yeah. All right, man. Uh, thank you. Thanks for having us.
Of course, of course, of course.
Yeah,
Anytime, of course.
I appreciate it. And um, he told me he's gonna train me and trying to challenge you. <laughs>
Oh, good luck. Good luck with that.
Good luck with that.
Good luck with that because because
Oh, look, look at this.
uh, because when I'm with him, I'm a different person because I have to train and and he will book you to challenge me and he say kick or punch, I can't pull him back.
<laughs>
<laughs> I'm sorry. <laughs> That's how much respect I have for him.
No, I'm kidding. I'm kidding.
So
<laughs>
it, uh, that's it.
All right, man. Uh, thank you, thank you.
Thank you guys.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค เฮ้ยมันต้องขนาดนี้เลยเหรอนี่กูตายจริง ไม่ได้แก้โอ้ติดตามด้วยช่องโอ้โหแล้วกู